หน้า112อัจฉราสูตร หน้าสุดท้าย อัจฉราคะณะสังฆุฎฐังปีสาจะคะณะเสวิตังวะนันตังโมหนังนามะกะถังยาตราภวิสสติติอุชุโกนามโสมัคโคอัพยานามาสาทิสาระโทอกูชโนนามะธัมมจักเกหิสังยุโตหิริตัสสะอปารัมโพสตยัสสะปริวารณังธัมมาหังสารถิงพรูมิสัมมาทิฏฐิปุเรชวังยัสสะเอตาทิสังญาณังอิทธิยาปุริสัสสวาสเวเอเตนะกายาเนนะนิพพานาเสวสันติเกติอัจฉราสูตรว่าด้วยนางอัปสรเทวดาทูลถามว่าเราป่าหน้าหลงไหลกึกก้องไปด้วยหมู่นางอัปสรเป็นป่าที่หมู่ปีศาจอาศัยอยู่จะออกไปได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าทางนั้นชื่อว่าเป็นทางตรงทิศนั้นชื่อว่าไม่มีภัยรถชื่อว่าไม่มีเสียงดังประกอบด้วยล้อคือธรรมหิริเป็นฝาประทุนของรถนั้นสติเป็นเกาะกั้นของรถนั้นเรากล่าวธรรมมีสัมมาทิฏฐินำหน้าว่าเป็นนายสารถีญาณชนิดนี้มีอยู่แก่ผู้ใดจะเป็นสตรีหรือบุรุษก็ตามผู้นั้นไปใกล้นิพพานด้วยญาณนี้แล